ขั้นตอนการใช้วิดีโอการอัพรูปผ่านระบบคลาวด์นะครับ ให้กดเข้าลิงก์ ยู อาร์ แอล ที่ส่งให้นะครับ แล้วก็เอา ไอ ดี Password ที่ส่งให้เพื่อล็อกอินนะครับผม แล้วก็กดล็อกอิน ครับ แล้วก็ไปที่ Resource Management หรือ Material Management นะครับ กดเข้าไปครับ กดที่อัปโหลดครับ ก่อนที่กดอัปโหลดนะครับ ให้คลิกตัว Automatic Compression ออกก่อน ตัวนี้มันเป็นตัวบีบไฟล์อัตโนมัตินะจะทำให้ภาพไม่ชัดครับ ให้กดอัปโหลดใหม่ครับ แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการอัปโหลดนะครับ อัปโหลดเข้าไปฝากไว้ในคลาวด์ก่อนนะครับ โอเค แบบนี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ไปที่ Content Management นะครับ Program Production กดเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็เลือก Single Screen Program นะครับ ตั้งชื่อ ตั้งชื่อไฟล์นะครับผม แล้วก็เลือกเก้าต่อสิบหกนะครับ เป็นแนวตั้งนะครับ กด Confirm ครับ ทีนี้เป็นรูปกระดาษขาวๆนะครับ เราก็ไปเอารูปที่เราอัปโหลดเข้าไปในคลาวด์นะครับ มาใช้ กดที่ Picture ครับ ถ้าวิดีโอก็กดที่วิดีโอนะครับ กดที่ Picture แล้วก็ติ๊กตัว Automatic ออกนะครับ เลือกไฟล์ที่เราต้องการสองไฟล์นี้นะครับ แล้วกดโอเค ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเป็นมากกว่าหนึ่งรูปนะครับ มันจะเป็นภาพสไลด์นะครับ ตรงนี้มันสามารถเลือกได้นะครับ ว่าสามารถกำหนดให้ภาพหนึ่งค้างไว้กี่วินาทีนะครับ ตรงนี้เราสามารถตั้งค่าได้น้อยที่สุดคือห้าวินะครับ โอเค ตรงนี้เราสามารถกด preview เพื่อดูตัวอย่างได้นะครับ ดูตัวอย่าง จาก preview ได้นะครับ หรือจะใส่เพลงพื้นหลังได้ครับ ใส่เพลงพื้นหลังเนี่ยเราให้กดที่ music นะครับ กดที่ music ให้กดตรงซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือแล้วก็ด้านขวามือจะมีคำว่า add music เราก็สามารถเลือกเพลง background ที่เราต้องการนะครับใส่เข้าไปโดยการอัปโหลดเช่นกันครับ โอเค เลือกไฟล์ที่เราต้องการนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็เลือก แล้วก็ apply all scene นะครับผม ทีนี้ตัวรูปตัวนี้ก็จะมีเสียง นะครับ พร้อมกับสไลด์ภาพนะครับผมสมมติว่าทำเสร็จแล้วนะครับ ให้กด next step ครับ ตรงนี้นะครับเป็นการตั้งเวลานะครับ โดยปกติเราก็ใช้เป็น default mode นะครับ เล่นวนทุกวันนะครับ หรือว่าเราสามารถตั้ง period ได้โดยการกด customize นะครับ สามารถตั้ง period ได้ว่าโปรโมชั่นนี้เราจะเล่นวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ สามารถกำหนดตรงนี้ได้ครับ หรือแยกย่อยไปจนถึงเวลาก็ได้นะครับ ผมว่าเช้าให้เล่นเวลานี้ เย็นให้เล่นเวลานี้นะครับ หรือว่าแยกวันได้ทำโปรโมชั่นแยกวันได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ฟังก์ชันนี้ให้กด default mode ครับ แล้วก็กด next step ครับ ต่อไปเป็นเป็นการเลือกเครื่องนะครับ กดติ๊กซ้ายมือนะครับผม ซ้ายมือตอนนี้ account มีอยู่หนึ่งเครื่องนะครับ ถ้าอนาคตถ้ามีการเพิ่มเครื่องมาหลาย ๆ เครื่องเราสามารถกดส่งพร้อมกันทีละหลาย ๆ เครื่องได้เลยนะครับ หรือเราสามารถส่งคอนเทนต์แยกกันนะครับ ว่าเครื่องหนึ่งส่งคอนเทนต์หนึ่งเครื่องสองส่งอีกคอนเทนต์หนึ่งก็ได้นะครับ แล้วกด next step ครับ แล้วกดผ่านครับ โอเคครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ วิธีการอัปโหลดไปที่เครื่อง ต่อไปก็ก็จะเป็นการแบบรอที่เครื่องละแล้วเครื่องโหลดเสร็จภาพก็จะโชว์ทันทีครับผม ขอบคุณมากครับ